มันไก่ทั่วไป มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ ทำยังไงได้เหมือนเอาละ
แม่งออกก่อน มากินข้าวมันไก่ทอดนำกันจ้า แบ่งออกก่อน เดี๋ยวมันกินบ่หมด ลักษณะเบิ่งแล้วคือสิกินบ่หมดเนาะ
ต้องในห่อ เอาไปมาเฮ็ดงานนะครับ
ขิงอ่อนๆเลยจ้ะนี่ขิง
เดี๋ยวในตับกินยังไงเลยครับพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มอันตำเองเนี่ยแซ่บครับผม ใส่ขิงใส่กระเทียม อื้อหือ
นี่เปรี้ยวกำลังดีเลยนะ เผ็ด
ซื้อเป็นสะโพกมันนะครับ แล้วก็มาเลาะ เลาะกระดูก แล้วก็กระดูกไปต้มน้ำซุป โอ้โห
ไก่เปื่อย เอ้ย ไก่กรอบดีๆ ตับก่อน โอ้ย บักพริกเนี่ย
หอมกลมกล่อม ฮ้อนโดน เพราะว่าใส่บักแฟง มันอมความร้อน ก็จะอุ่นไปในตัว มาพี่น้องมา กินของกันครับ ข้าวมันไก่ ผสมเครื่องใน บ่มีเลือดก่อนนะ
ขาดเลือดอย่างเดียวเลยเนาะ ลืม หลายอย่างโพด
บ่แม่นหลายอย่าง เฝ้านำเวลาครับมื้อนี้ เรียกหลาย
นั่นข้าวมันไก่บ่สุก พลิกแล้วพลิกอีกมันหม้อน้อย
เผ็ดทั้งขิงทั้งพริกแดงครับผม แต่ว่าแซ่บ
หอม อุ้ย
มากับลมเย็นๆครับมัน ส่วนน้ำซุปมันฮ้อนเข้ากันไปยัง
ไก่กรอบๆเลยจ้ะ
เดี๋ยวลองน้ำจิ้มผสมกันมึง อันนี้ใส่น้ำจิ้มอันนี้แล้วผมลองอันนี้จังหน่อยกันเอาไปเอาวางในข้างล่างครับมันเคียง ผสมกัน อือหือ
ไก่กับกรอบกรอบ
โล่งคอ นี่เลาะแล้วเขาก็มา ใส่น้ำซุปกับต้มเคี่ยวให้มันแบบ หอมๆแซ่บๆ
โอ้ยส่วนร้อนๆเขาก็บรรยากาศดีพูด
เริ่มเย็น
ลมหนาว
ๆมาแล้ว
กินอ่อมหอมหอมพี่น้องกินได้กับเขา กินควบคู่กันไปเลย
โอ้ น้ำจิ้มนี่เผ็ดร้อนเผ็ดขิงหอมเต้าเจี้ยวโอ้เข้ากัน เวลาเขาต้มน้ำซุปนี่ เขาต้องพยายามช้อนฟองออกนะให้น้ำซุปมันใส มันจะได้บกคุณมันจะได้บกขาว
อันนี้เปรี้ยวกำลังดีเนาะบ่เปรี้ยวครับทำเปรี้ยวครับไม่เละ
มาพี่น้องมาเดี๋ยวแจมกันครับทุกมื้อ
โอ้ย
โอ้โห แซ่บลงตัว เข้ากันทุกอย่าง โอ้โห
มันว่าเราสิว่าเหมือนแม่นที่เหมือนอีหลีติ บ่แม่นน้อยๆ เด้อ
นี่ ต้องซด น้ำซดต้องเป่าครับผม แต่ว่าผมบ่กล้าซดหรอก แม่งเหงื่อสั่นเหรอ แซ่บ
โอ้ย ต้องเผ็ดทั้งวัน
ลงมาแล้ว